Money Update อัปเดตข่าวสารการลงทุนประจำสัปดาห์ สนับสนุนโดย SBITrade AI ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดของบริษัทหลักทรัพย์ SBI Thai Online ที่สามารถสแกนหุ้นคุณภาพให้คุณทุกวันอย่างละเอียดรวดเร็ว
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่รายการ Money Buffalo Podcast นะครับในช่วงเช้าวันจันทร์แบบนี้นะครับก็จะมาพบกับผมนะครับในช่วงของ Money Update ครับเป็นช่วงของรายการที่ผมจะสรุปข่าวที่น่าสนใจนะครับในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรวมถึงในอาทิตย์ถัดไปเนี่ยมีหุ้นตัวไหนหรือว่าในมุมมองเชิงเทคนิคแล้วครับมีอะไรที่น่าจับตามองบ้างนะครับเรามาเริ่มต้นที่ข่าวที่เป็นประเด็นร้อนของอาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับก็คือเรื่องของมีผลการทดลองวัคซีนนะครับโควิด สิบเก้า ของบริษัทโมเดอร์นานะครับมีรายงานว่าจากการทดสอบผู้ป่วยจำนวน สี่สิบห้า คนนะครับได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจมากเลยนะครับในเราจะเห็นได้ว่าในคืนวันอังคารเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นทั่วโลกเลยครับมีการกระโดดขึ้นมากกว่า สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับบางตลาดบวกถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็แน่นอนครับว่าตลาดหุ้นไทยในวันนั้นเราก็บวกเยอะเหมือนกันครับปิดพุ่งทะลุ หนึ่งสามศูนย์ห้า ขึ้นไปเลยนะครับถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับแล้วก็พร้อมกับครับประธานเฟดนะครับก็ยังให้ความเชื่อมั่นกับแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับว่าสามารถฟื้นตัวได้นะครับแล้วพร้อมประกาศใช้นโยบายมาตรการอื่นๆนะครับเพิ่มเติมเพื่อให้เศรษฐกิจกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันครับว่าพอมีข่าวเรื่องนี้ออกมาปุ๊บอีกวันนึงนะครับก็มีข่าวสวนกระแสออกมาเลยนะครับว่าจากงานวิจัยหลายๆที่แล้วก็นักวิชาการหลายๆคนนะครับออกมาบอกว่าไอ้ตัววัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยครับมันยังมีผลที่ไม่ชัดเจนที่เพียงพอนะครับเพราะว่าเปิดเผยผลเนี่ยเพียงแปดเคสเท่านั้นเองจากกลุ่มเคสทดลองทั้งหมดสี่สิบห้านะครับดังนั้นนะครับมันมีความเป็นไปได้อีกสามสิบเจ็ดเคสที่ยังไม่เปิดเผยเนี่ยยังมีความไม่ชัดเจนหรือว่าอาจจะจงใจไม่เปิดเผยได้นะครับมันก็เลยทำให้ react ตลาดกลับมาลบทันทีเลยนะครับ งั้นประเด็นเรื่องของวัคซีนไวรัสโคโรนาเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่เหมือนกับ ตลาดทั่วโลกนะครับเหมือนให้ความสนใจแล้วก็รอคอยว่าเฮ้ยถ้าประเด็นเรื่องของ วัคซีนเนี่ยครับมาเมื่อไหร่หายเมื่อไหร่เนี่ยเราก็พร้อมที่จะลงทุนทันทีพร้อมที่จะมีมีฟันโฟไหลกลับเข้ามาทันทีนะครับเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็ประกอบกับช่วงปลายอาทิตย์ครับก็มีข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครได้ติดตามนะครับก็จะเห็นได้ว่าในวันศุกร์เนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราลบค่อนข้างแรงนะครับเปอร์เซ็นต์เกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็มาจากข่าวเรื่องนี้เลยครับเรื่องเอ่อเรื่องของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับหลังจากพอเรื่องโควิดมันเริ่มซาซาลงอะครับทรัมป์เขาก็กลับมาเล่นประเด็นเดิมกับเรื่องของสงครามการค้าเป็นประเด็นที่อยู่กับเรามาประมาณสองปีตั้งแต่ปี ส สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ตลอดทั้งปีครับประเด็นนี้ทรัมป์ก็จะอัดจีนอยู่เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ครับทางสหรัฐอเมริกานะครับก็มีมาตรการที่ชื่อว่า Holding Company Accountable Act นะครับก็คือแปลเป็นไทยง่ายๆครับก็คือการประกาศว่าจะถอดถอนหุ้นจีนออกจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับถ้าไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่า บริษัทของคุณที่เข้ามาจดทะเบียนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยปลอดการสนับสนุนปลอดการหนุนหลังจากรัฐบาลจีนเอาง่ายๆคือถ้าหุ้นตัวไหนมีรัฐบาลจีนหนุนหลังอยู่ครับทรัมป์จะถอดถอนไม่ให้ listed อยู่ใน ตลาดหุ้นอเมริกาเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับหุ้นใหญ่อย่าง Alibaba อย่าง เจ ดี ดอท คอม นะครับลบทันทีตอบกับกระแสข่าวนี้โดยทันทีนะครับ ประกอบกับฝั่งจีนเองครับก็ไม่น้อยหน้าครับก็ มีการประชุม เอ็น พี ซี ของจีนนะครับว่าได้มีการเสนอออกกฎหมายใหม่ของจีนในฮ่องกงนะครับว่าให้อำนาจรัฐนะครับในการระงับทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับล้มล้างอำนาจรัฐรวมถึงการแทรกแซงจากต่างประเทศได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่า เป็นที่รู้กันโดยปฏิบัติเลยแล้วกันนะครับว่าการที่ฮ่องกงลุกฮือขึ้นมาอะไรขึ้นมาต่างๆเนี่ยเขาเชื่อกันว่ามีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้หนุนหลังนะครับเพราะว่าภาพที่ออกมาต่างๆเนี่ยก็จะมีการโบกธงอะไรต่างๆมากมายแล้วก็มีการพูดถึงสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศต้นแบบของประชาธิปไตยที่คนรุ่นใหม่ในฮ่องกงอยากให้เป็นนะครับทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทรัมป์เองก็สวนกลับขึ้นมาเขาก็ออกมาขู่เหมือนกันครับว่า ถ้าเกิดหากจีนออกกฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงเพื่อจัดการผู้ชุมนุมประท้วงพวกนี้เนี่ยครับ ตัวโดนัลด์ทรัมป์เองก็จะไม่ยอมกับเรื่องนี้เช่นกันนะครับก็ไม่เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ครับมันจะทำให้ประชาชนในฮ่องกงนะครับลุกฮือขึ้นมาต่อต้านอีกหรือเปล่านะครับในขณะที่โลกกำลังต่อสู้กับโควิดอยู่แบบนี้แต่ว่าประเด็นเรื่องของสงครามการค้าประเด็นเรื่องของประชาธิปไตยประเด็นเรื่องของการประท้วงต่างๆเนี่ยก็กลับปะทุขึ้นมาครับวันศุกร์นี่ชัดเจนมากครับฮั่งเส็งฮ่องกงปิดลบเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเซี่ยงไฮ้ลบไป สองเปอร์เซ็นต์ คอสปิเกาหลีนะครับลบ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ นะครับเซ็นเซ็กอินเดียเนี่ยลบไปเปอร์เซ็นต์กว่าๆเลยนะครับส่วนปูเซ็ตแล้วเนี่ยครับเกือบหลุด หนึ่งพันสามร้อย นะครับจริงๆหลุดไปแล้วล่ะครับลงมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ปลายๆแล้วก็ก่อนปิดตลาดก็มีแรงซื้อกลับเข้ามาให้ยืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้นะครับผู้ซื้อหลักก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็น กองทุนนั่นแหละครับสถาบันของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งประเด็นเรื่องของสงครามการค้าแย่งชิงอำนาจกันระหว่างสองประเทศสหรัฐอเมริกาที่เป็นประเทศเบอร์หนึ่งเบอร์สองของโลกณเวลานี้นะครับ เป็นอะไรที่น่าติดตามมากเพราะว่าถ้าเกิดเราลองมองย้อนไปในอดีตนะครับปกติแล้วประเทศมหาอำนาจเนี่ยจะถูกเปลี่ยนทุกหนึ่งร้อยปีถ้าเกิดใครลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูนะครับทุกหนึ่งร้อยปีเนี่ยจะมีการผลัดเปลี่ยนอำนาจเสมอนะครับทั้งเรื่องของเงินตราทั้งเรื่องของขนาดเศรษฐกิจทั้งเรื่องของ เอ่ออำนาจทางทหารต่างๆนะครับซึ่งอเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็เป็นมหาอำนาจมาได้ประมาณหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับอเมริกาก็ถือตำแหน่งนี้มาโดยตลอดถ้าเกิดลองนับไปก็ประมาณหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับดังนั้นสหรัฐเองก็กลัวเรื่องว่าจีนจะขึ้นมาแซงเหมือนกันนะดังนั้นเรื่องของสงครามการค้าเรื่องกัดขาจีนอะไรต่างๆเนี่ยครับเราจะเห็นได้อย่างเรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วก็จะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับอ่ากนง.บ้านเรานะครับมีมติ สี่ต่อสาม นะครับ ให้ลดอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เหลือร้อยละ ศูนย์จุดห้า ซึ่งอยู่ในระดับที่ต่ำสุดในประวัติศาสตร์แล้วนะครับซึ่งความเห็นก็เป็นในทิศทางเดียวกันครับว่าเศรษฐกิจเรายังต้องการการฟื้นฟูต้องการการกระตุ้นต้องการการอัดฉีดเงินเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยใช้คำว่าไม่ดีทั่วโลกได้เลยนะครับก็เลยเป็นเสียงเอกฉันท์เออไม่เอกฉันท์แล้วกันครับสี่ต่อสามเนี่ยก็สุดท้ายแล้วก็ปรับลดมันเหลือที่ ศูนย์จุดห้า นะครับซึ่งพอประเด็นเรื่องลบ ศูนย์จุดสองห้า ลงมาเหลือ ศูนย์จุดห้า เนี่ยก็มีการเริ่มมีการพูดถึงเรื่องของดอกเบี้ยติดลบนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ายังอีกไกลนะครับแล้วเรื่องของดอกเบี้ยติดลบเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยระหว่างธนาคารกลางกับธนาคารพาณิชย์ที่เขาเป็น overnight rate นะครับเรื่องของเงินฝากติดลบเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องดอกเบี้ยติดลบมากนักนะครับ มาดูที่ตัว Facebook ครับอย่าง Facebook อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการประกาศฟีเจอร์ใหม่ครับชื่อ เอ่อ Facebook Shop นะครับจะเป็นเขาเรียกว่า เอ่อเป็นฟังก์ชันใหม่ที่ขึ้นมาแทน Facebook Marketplace เดิมนะครับที่ของ Facebook Marketplace เดิมเนี่ยมันยังไม่ครบทุกขั้นตอนเท่าไหร่นะครับล่าสุด Facebook ก็พัฒนาตัว Facebook Shop ขึ้นมานะครับ เพื่อเติมเต็มให้จบทุกขั้นตอนเพื่อผลักดันการซื้อการขายผ่านออนไลน์ผ่าน Facebook มากยิ่งขึ้นนะครับก็เอาง่ายๆว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราซื้อ Marketplace เนี่ยเราต้องติดต่อหลังไมค์กันไปครับแต่ทีเนี้ยตัว Facebook Shop ครับจะ สรุปจบในหน้าเดียวสามารถขายสินค้าบน Facebook Fanpage ได้หน้าโปรไฟล์หน้า Story Instagram ได้เลยและจากนั้นก็สามารถโยกไปในส่วนของการชำระเงินได้เลยนะครับในเรื่องของ Customer Journey ต่างๆเนี่ยการที่สามารถจบลงในหน้าเว็บเพจเดียวเนี่ยโอกาสที่คนจะคลิกแล้วเลิกซื้อไปอะไรเงี้ยครับแบบเหมือนกดของลงไปในตะกร้าแล้วกดสั่งซื้อต่อเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายกว่านะครับดังนั้นตัว Facebook Shop ที่ออกมาเนี่ยตลาดก็เลยให้ความรู้สึกให้ค่ากับตรงนี้ค่อนข้างเยอะทำให้หุ้น Facebook เนี่ยครับกระโดดทำ all time high ใหม่เลยนะครับก็ถ้าใครถือหุ้น Facebook อยู่ลงทุนหุ้นเทคอยู่ครับช่วงนี้น่าจะ enjoy เหมือนกันเพราะว่าปรับตัวได้ค่อนข้างเยอะและจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกครับรวมถึงโดยเฉพาะตลาดอเมริกานะครับหุ้นเทคนี่เป็นตัวแบกตลาดมากๆเลยนะครับทำให้เหมือนกับหุ้นปรับตัวขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังมีประเด็นเรื่องของการบินไทยครับว่าได้ยื่นศาลล้มละลายขอฟื้นฟูกิจการนะครับต้องทำความเข้าใจก่อนครับว่าที่การบินไทยขอยื่นฟื้นฟูเนี่ย ไม่ใช่ยื่นล้มละลายนะครับยื่นขอฟื้นฟูซึ่งมีความใกล้เคียงแต่ว่าไม่เหมือนกันใน detail ซะทีเดียวนะครับซึ่งการล้มละลายเนี่ยโดยหลักการนะครับถ้าเกิดยื่นล้มละลายเลยนะครับ ยื่นปุ๊บเนี่ยจะต้องหยุดดำเนินกิจการแล้วก็โดยหลักการก็คือขายสินทรัพย์ทอดตลาดและนำมาไล่คืนเจ้าหนี้ทีละคนนะครับ แต่ว่าการฟื้นฟูกิจการนะครับจะแตกต่างออกไปการฟื้นฟูกิจการนะครับจะเป็นการที่เหมือนกับการบินไทยขอยื่นกับศาลว่าขอฟื้นฟูกิจการและศาลเนี่ยถ้ารับฟ้องนะครับรับรับคำร้องนะครับก็จะมีจดหมายบอกว่ามีคำคำสั่งศาลออกมาบอกว่าให้พักชำระหนี้ได้โดยอัตโนมัตินะครับแล้วสามารถดำเนินการได้ปกติซึ่งตอนนี้คือถ้าเกิดในสภาพของการบินไทยตอนนี้โดนเจ้าหน้าที่ทวงเนี่ยคือล้มละลายไปแล้วนะครับดังนั้นเลยต้องยื่นขอฟื้นฟูกิจการก่อนเพื่อให้เจ้าหนี้เนี่ยหยุดเรียกหนี้คืนก่อนและสามารถกลับมาดำเนินงานได้ปกตินะครับแต่ว่า ไอการขอฟื้นฟูเนี่ยมันต้องยื่นพร้อมแผนในการพัฒนาแบบมีเหตุผลสมควรช่องทางรายได้ที่แบบสามารถฟื้นฟูได้จริงๆมีการปรับโครงสร้างหนี้มีการปรับโครงสร้างองค์กรมีการปรับกระบวนการทำงานทำธุรกิจใหม่นะครับรวมถึงต้องมีการนำผู้บริหารภายนอกเข้ามาในองค์กรเพื่อช่วยฟื้นฟูกิจการโดยซึ่งมันก็มีเงื่อนไขนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็มองว่าก็เป็นเรื่องที่ดีดีกว่าปล่อยให้ล้มละลายไปเฉยๆอย่างน้อยก็ถือว่าได้ปรับปรุงได้ฟื้นฟูองค์กรได้เหมือนกับรีโนเวทองค์กรใหม่นะครับก็มีโอกาสที่การบินไทยจะกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนเรื่องราคาน้ำมันดิบนะครับถ้าเกิดใครได้ติดตามเนี่ยตอนนี้ราคาน้ำมันดิบทะลุสามสิบขึ้นไปแล้วนะครับก็มันก็มาจากเหตุการณ์ที่มีมาตรการคลายล็อกดาวน์นะครับก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะมีการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึง ตัวเลขสต็อกนะครับมีลดลงแต่ว่าเรื่องของสต็อกนี่ผมยังค่อนข้าง question อยู่ว่ามันหายไปได้ยังไงนะครับไม่รู้ว่ารายงานกันยังไงเหมือนกันเพราะว่าล็อกดาวน์เพิ่งคลายมาตรการไม่เท่าไหร่ไม่กี่ไม่กี่วันเองนะครับ สต็อกเนี่ยหายไปเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะครับเดี๋ยวยังไงเราต้องตามติดตามข่าวเรื่องนี้กันต่อว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับหุ้นกลุ่มพลังงานเรื่องของคนที่ลงทุนในน้ำมันเรื่องของอะไรพวกนี้อยู่นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยปรับขึ้นมาเนี่ยสามสิบได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ส่วนที่ถัดไปนะครับผมต้องขอบคุณทาง SBI Thai Online นะครับเป็นผู้สนับสนุนบทวิเคราะห์เชิงเทคนิคนะครับให้กับผมนะครับ สำหรับใครที่กำลังหาแหล่งเปิดพอร์ตหุ้นนะครับที่ค่าคอมถูกไม่มีขั้นต่ำนะครับเทรดหมื่นละ เจ็ดจุดห้า บาทเท่านั้นเองนะครับผมก็แนะนำที่นี่เลยนะครับ SBI Thai Online เปิดพอร์ตง่ายๆครับเปิดออนไลน์เขาจะส่งมามาเรียกเก็บเอกสารตามหลังเลยนะครับ สะดวกมากๆเลยนะครับก็อาทิตย์หน้านะครับก็ก็ต้องบอกว่าอาการดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตอนแรกเหมือนกับจะหยุด up trend channel ที่มันควรจะเป็นนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเหมือนกับตลาดก็ rebound กลับขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้นะครับก็ถือว่าเป็น technical rebound ที่น่าสนใจนะครับว่ามันอาจจะขึ้นไป test แถวๆ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ได้ถ้าในมุมมองเชิงเทคนิคนะครับ ส่วนหุ้นที่น่าสนใจนะครับที่สองตัวที่น่าสนใจเลยก็คือจะมี จี พี เอส ซี นะครับมีแนวรับอยู่ที่เจ็ดสิบสี่นะครับแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็จะมี B-Grim นะครับแนวรับอยู่ที่ สี่สิบแปดจุดห้า แนวต้าน ห้าสิบสามจุดห้า นะครับลองไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับถ้าใครเป็นสายเทคนิคอยู่แล้วเนี่ยลองไปตีแนวรับแนวต้านเพิ่มเติมกันดูนะครับเราน่าจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่เปิดพอร์ตกับทาง SBI Thai Online นะครับทาง SBI Thai Online นะครับจะมีบริการใหม่ตัวหนึ่งนะครับชื่อว่า SBITrade เอ ไอ นะครับตัว SBITrade เอ ไอ นะครับจะเป็นการจะเป็นตัวช่วยกรองหุ้นให้กับเรานะครับ ทาง SBITrade เอ ไอ เนี่ยครับจะนำข้อมูลทั้งเชิงพื้นฐานแล้วก็เชิงเทคนิคนะครับเชิงพื้นฐานเนี่ยจะถูกนำงบต่างๆตัวเลขต่างๆนะครับประเมินออกมาเป็น คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย นะครับ เชิงเทคนิคก็เต็ม หนึ่งร้อย เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดหุ้นตัวไหนที่พื้นฐานดีครับ งบสวยตัวเลขดี รวมถึงมี buy signal กราฟสวย มีการยก low มี อาร์ เอส ไอ ที่อยู่ในเขตที่ดี แมค ดี สวยนะครับ ก็จะได้เต็มร้อยเหมือนกันนะครับ โดย SBITrade เอ ไอ นะครับ ก็จะนำข้อมูลในอดีตนะครับมาประเมินทั้งสองทางเลยว่าเป็นกี่คะแนนนะครับ หลังจากช่วงที่ประกาศงบออกมานะครับ ก็จะมีหุ้นหลายตัวเลยนะครับที่ตัว SBITrade เอ ไอ นะครับ คัดกรองออกมาให้กับเรานะครับ แล้วก็ในมุมมองของงบต่างๆ ในเชิง Fundamental ต่างๆนะครับ ออกมาอยู่ในระดับที่ดีมากกว่า แปดสิบ คะแนนนะครับ หุ้นวันนี้ที่ผมยกมานะครับ ก็จะมี สอง ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ ชื่อว่า ซี บี จี หรือว่าคาราบาวแดงเนี่ยครับ ได้คะแนน Fundamental แปดสิบห้า คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนน Technical เก้าสิบหก นะครับ ลองไปดูงบนะครับ ลองไปทำการบ้านทำงบกันดู ดูกราฟกันดูนะครับ ว่าตัวนี้ทำไมถึงได้ แปดสิบห้า คะแนนเลยในเชิงพื้นฐาน แล้วก็ได้ถึง เก้าสิบหก ในเชิงเทคนิคนะครับ ผมดูแล้วก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ได้คะแนนพื้นฐานถึง เก้าสิบสอง นะครับ ได้คะแนนเทคนิคถึง เก้าสิบหก นะครับ หุ้นตัวนี้ชื่อว่า อาร์ บี เอฟ นะครับ บริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่คุ้นชื่อแบรนด์ไม่คุ้นชื่อเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะบริษัทเนี่ยครับ เอ่อ เน้นทำตลาด บี ทู บี มากกว่านะครับ เขาไม่ได้ทำตลาดเป็นแบบ บี ทู ซี ซึ่งเราก็จะไม่เห็นแบรนด์ต่างๆที่อยู่ใน เซเว่น ในอะไรต่างๆ แต่เขาจะเป็นเหมือนกับเป็นซัพพลายเออร์ให้กับ บี ทู บี มากกว่านะครับ ธุรกิจหลักที่เขาทำนะครับ ก็จะมีพวกกลุ่มวัสดุแต่งกลิ่นผสมอาหาร พวกแป้งและซอส พวกผลิตภัณฑ์อบแห้ง ผลิตภัณฑ์แช่แข็ง ผลิตภัณฑ์พลาสติกต่างๆนะครับ รวมถึงพวก Food Additive ต่างๆด้วยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ลองไปดูหุ้นทำการบ้านหุ้นตัวนี้เพิ่มกันดูนะครับ อาร์ บี เอฟ นะครับ บริษัท อาร์ แอนด์ บี Food Supply จำกัดมหาชนนะครับ เป็นหุ้นตัวที่ผมว่าไม่ค่อยฮิตในตลาดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่างบดีนะครับ กราฟสวยเลยทีเดียว นะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตัว Set Index เนี่ยครับ ปรับขึ้นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จาก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยขึ้นมาเหนือ เหนือ หนึ่งพันสามร้อย ได้นะครับ จริงๆขึ้นไปแบบขึ้นไปไกลกว่านั้นด้วย ถ้าวันศุกร์ไม่มีข่าวตีกันระหว่างจีนกับสหรัฐนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ ทองก็ทรงๆครับ ปิดลบประมาณลบ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัว crude oil ขึ้นมาค่อนข้างเยอะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยครับ เอ่อ ตัว crude oil เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองจุดสามหก นะครับ ขึ้นมาเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนช่วงที่ผ่านมานะครับ ถ้าใครสังเกตค่าเงินเนี่ยครับ เงินบาทจะค่อนข้างแข็งขึ้นนะครับ เงินดอลลาร์เนี่ยหลุด สามสิบสอง แล้วนะครับ ดูไปดูมาเนี่ย ล่าสุดปิดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ แข็งขึ้นเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ติดตามค่าเงินดีๆด้วยนะครับ เวลามีนโยบายอะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมา fund flow วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยจะกระทบค่าเงินก่อนเลยนะครับสำหรับเงินปอนด์นะครับ จี บี พี ไทยบาทเนี่ยทรงๆนะครับอยู่ที่ระดับเดิมเป๊ะเลยนะครับ ส่วนค่าเงินยูโรไทยบาทนะครับเอ่อเทียบกับยูโรยูโรแข็งค่าขึ้นนิดนึงนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเทียบกับ Japanese Yen นะครับเงินบาทแข็งค่าขึ้นอีกแล้วครับเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ อย่าลืมไปทำการบ้านกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ ทั้งตัว SBITrade AI ทั้งเรื่องข้อมูลทางเทคนิคนะครับ เป็น guideline เฉยๆนะครับ อยากให้ทุกท่านเอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับที่ใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ผมอยากรบกวนทุกท่านจริงๆครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ในทุกๆช่องทางที่ทุกท่านรับฟังอยู่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวผมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Money Buffalo เพื่อผลิตผลงานดีๆต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีกับการลงทุนนะครับ